แต่ว่าหนูจะกลับบ้านได้ยังไงอะ
ด้วยละอองดาว แต่เราต้องหามันให้เจอก่อน ราพันเซลกับโกลดิลอกส์รีบวิ่งไปที่ริมแม่น้ำ แต่แล้วเหล่านกกลับตะโกนว่า แม่มดมาแล้วแม่มดมาแล้วหนีไปซะ
แม่มดมาแล้วแม่มดมาแล้วหนีไปซะ
แล้วพากันบินหนีไป ราพันเซลซ่อนโกลดิลอกส์ไว้หลังต้นไม้ ส่วนตัวเธอก็กระโดดลงไปในแม่น้ำและดำดิ่งสู่ก้นแม่น้ำ
โอ้ย ราพันเซลไปไหนนะ
นางมองยังไงก็ไม่เห็น จึงเดินจากไป เมื่อราพันเซลไม่สามารถกลั้นหายใจต่อไปได้อีกแล้ว เธอก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เธอเหวี่ยงผมไปพันยอดต้นไม้ และหยิบละอองดาวจากรังของนกไนติงเกลมาหนึ่งกำมือ ราพันเซลเป่าละอองดาวใส่โกลดิลอกส์ ในขณะที่ทุกหนแห่งเปล่งแสงสว่างจ้า โกลดิลอกส์ลืมตาขึ้นบนเตียงนุ่มนิ่มของเธอ